เอาเรามาตามข่าวสารของประธานเอ็มบัปเป้กันหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้กำลังจะหารืออนาคตของเอ็มบัปเป้ในวันนี้เลยครับคืออันนี้เป็นรายงานข่าวจากมาก้านะครับบอกว่าเปเช่ครับเตรียมหารือกับเคลียนเอ็มบัปเป้เพื่อกำหนดและตัดสินใจเรื่องอนาคตในวันนี้ กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างเอ็มบัปเป้ครับประกาศออกมาว่าตัวเขาจะไม่ขยายสัญญาหนึ่งปีตามที่ตกลงไว้ในเงื่อนไขสัญญากับเปเชส่งผลให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั้งทั่วปาร์คเดอแปรงเลยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานบอกว่าเปเชเตรียมหารือกับเอ็มบัปเป้ครับและต้องการให้นักเตะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อนะไม่ต่อก็น่าจะย้ายแล้วแหละล่าสุดรายงานจากมาก้าบอกว่าเอเย่นของเอ็มบัปเป้จะดำเนินการหารือกับเปเชในวันนี้โดยประเด็นสำคัญคือการรับฟังและพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของประธานเอ็มบัปเป้นะครับคาดว่าทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยพร้อมยื่นคำขาดและมีทางเลือกให้เอ็มบัปเป้สองทางนั่นคือต่อสัญญาหรือว่าถูกขายออกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยครับ ยังไงก็ตามครับในกรณีการต่อสัญญากับเปเชอาจจะยอมหาทางลงที่ดีกับทั้งสองฝ่ายนั่นคือการเสนอสัญญาสองปีให้กับเอ็มบัปเป้พิจารณาโดยมีเงื่อนไขว่าสโมสรยินยอมให้เอ็มบัปเป้เนี่ยย้ายทีมช่วงกลางปีหน้าได้เลย กรณีนี้ครับมาจากสาเหตุที่เปเชต้องการกุมอำนาจในการเจรจาต่อรองกับทีมที่ให้ความสนใจเอ็มบัปเป้ในช่วงกลางปีหน้าเพราะหากวัดจากสถานการณ์ณเวลานี้เนี่ยเปเชถูกบีบให้ขายเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ความเป็นไปได้ยังเกิดขึ้นได้ทุกทางและคาดว่าคงมีความชัดเจนขึ้นในเร็วๆนี้สำหรับอนาคตของเคลียนเอ็มบัปเป้นะครับต้องมาตามว่าสุดท้ายแล้วจะหาทางลงจากทั้งสองฝ่ายได้หรือเปล่าทั้งเปเชแล้วก็อนาคตของเอ็มบัปเป้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ต้องมาตามครับเดี๋ยวรู้แน่ๆหารือกันแป๊บหนึ่งนะ